สีเข้มมากเลยค่ะ
อันไหนสีเข้ม
อะไรหัวนมอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เลย
อย่าโกงมีคนโกง
มีคนโกงค่ะ ทำไมวินคนกลางเขาใส่ถุงมือกันแดดแรงจังวะ
ปอกแขนปอกแขน ใส่ปอกแขนมาโหยไม่ไหวแล้วมั้งพี่ โหยไม่ไหวหรอก
เหมือนลิงเลยผมแดงๆอ่ะนั่นกูสัตว์ ต้องกัดมัน
ทำได้ไหม อะไรอ่ะ ทำไมทุกคนสีเขียวหมดเลยอ่ะ
แล้วที่ไหน
ที่ไหน
มันอยู่มาโผล่มาตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ตั้งแต่ก่อนกันเลยอ่ะ คืออย่างนี้นะคะจริงๆวันนี้ฉันให้พวกเธอใส่สีเขียวมาเนี่ยเพราะฉันต้องการจะให้มีความรักโลกรักอะไร
รักอะไรล่ะ
รักโลกรักอะไรล่ะ
รักความสะอาด
รักขโมย
ขโมย
ไม่ค่ะคือวันนี้นะคะที่ให้ทุกคนใส่สีเขียวมาเนี่ยเพราะว่าเรานั้นน่ะจะพาทุกคนเนี่ยไปล่าลาง
ตอนนี้คือเราเห็นกล้องได้ยัง
เราเห็นกล้องแล้ว
เห็นได้เลยฉันคุยอยู่ไง
อ๋อเราเห็นกล้อง
ฉันก็ react หน้าพวกเธอไงเข้าใจปะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปล่ารางวัลให้มันเข้ากับคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าเราจะรักโลกรักอะไร เพราะว่าของรางวัลวันนี้นะคะ ที่เราจะไปล่ากันนะคะ มันคือของรางวัลที่รักโลกมาก
ยังไงแม่คือ
อะไรอ่ะ
นั่นคือจักรยานไฟฟ้าค่ะ
แบบนี้เลยปะ
ไหน
มีภาพมีภาพ
แบบนี้เลยปะ
หรือข้างบน
เพราะว่าเป็นกิจกรรมไฟฟ้าคือไม่ต้องใช้น้ำมัน
ไม่ต้องใช้น้ำมัน
รักโลก
รักโลกรักอะไร
อ่ะแล้วก่อนจะได้มาจักรยานไฟฟ้าคันนี้ต้องทำไงแม่
เราจะให้ทุกคนนะคะทั้ง 4 คนเนี่ยได้ไปถ่ายรูปคู่กับพี่วินมอเตอร์ไซค์
โอ้ย
แล้วภาพใครเนี่ยเจ๋งที่สุดเก๋ที่สุด เขาก็จะเลือกมาหนึ่งรูปเพื่อได้รางวัลนี้ไปค่ะ
แสดงว่าใน4 คนเนี้ยจะต้องได้จักรยานไฟฟ้าเหรอ
อาจจะ4 คันเลยก็ได้นะหรืออาจจะภาพหมู่รวมกันแล้วได้คันเดียว
ไม่แน่
ไม่แน่
ไม่แน่อาจจะไม่ได้สักคน
แต่ที่แน่เขาแจก
ที่แน่ๆเขาแจกจริง
เพราะว่านี่เป็นกิจกรรมของอิงออนค่ะ
วิ่งออนฉันชอบมากฉันใช้ตั้งแต่
ใช้มา คืออย่างนี้เธอกิจกรรมของเขาเนี่ยมีเกือบทุกปีเลยแต่ว่าปีเนี้ยก็คือมีแล้วว่ามีหลายแคมเปญมากแต่แคมเปญเนี่ยคือแคมเปญที่ถ้าเราเห็นวินมอไซค์ใส่หมวกกันน็อกที่มีสัญลักษณ์ของอิงออนแล้วเข้าไปถ่ายรูปคู่กับเขาแล้วส่งรูปไปชิงรางวัลเราสามารถลุ้นรับรางวัลจักรยานไฟฟ้าค่ะ
หมวกกันน็อกที่มีรูปสบู่เหรอ
ใช่ที่มีรูปสัญลักษณ์ของอิงออน
เป็นก้อนสบู่
เป็นก้อนสบู่ไม่เดี๋ยวเราต้องไปดูดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นรูปก้อนสบู่เป็นลายสบู่หรือเป็นรูปกลิ่น
รูปอะไร
ออน
เดี๋ยวเราไปล่ารางวัลกันค่ะทุกคน มาค่ะเอาละค่ะ จะบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่มีแบบว่าหมวกกันน็อกที่เป็นโลโก้ของอิงออนเนี่ยมีหลายจุดหลายจุดมากๆแต่ว่าวันนี้เราอยู่ย่านเอกมัย
ใช่
ใช่
เราก็จะมาหาวินแถวนี้
เพราะเราจำได้ว่าข้างๆเมเจอร์เอกมัยเนี่ยจะ
ไม่มีวิน
มอเตอร์ไซค์อยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะมีสัญลักษณ์ของอิงออนก็ได้ จะมีไหมนะ
จะมีไหมนะ
ใส่สีเขียวมาขนาดนี้แล้วจะมีไหมนะ
ไปไหนก็คาดหวังว่าวันนี้เราทั้งสี่คนจะได้ถ่ายรูปแบบ Wanna Be on Top กับวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ว่าเขาคงจะมีแหละเนาะ
มั่นใจว่าจะได้รางวัลกันกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ค่อนข้างเต็มที่เนาะ
เต็มที่
โอ้ เต็มร้อยก็7
น้อยจังวะ น้อยจังวะ
สัก7อ่ะ
วันนี้อุณหภูมิเป็นยังไงคะ
90
แต่งตัวเหมือนคนอยู่เมืองหนาว
อุณหภูมิ 90 น้ำหนัก100
ใส่สูทเดินกลางแดด
ใส่สูทอะไรนะ
หมูแก
เอาไว้จำจริงคอลเลคชันใหม่เลยป้า
สุดจะไม่ หมูแกหมูแก
อะไรเขียวๆอ่ะอะไรเขียวๆอ่ะ วิ่งไปดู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 อะไรเขียวๆเขียว ออน มีจริง มีจริง
มีอยู่จริงกา
นี่ไง นี่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอดูหมวกกันน็อกก่อนเร็ว
ขอดูหมวกกันน็อกหน่อย
ไหนหมวกกันน็อก
สวยจริงคุณพี่หันหลัง
ขออนุญาตหันหลังหน่อยครับขออนุญาตหันหลัง
นี่
แบบนี้เสร็จแล้วของอิงออนนะคะ
นี่เป็นแบบนี้นะครับทุกคน
เยอะมากนี่
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ออนอีเต้เต็มหมด
แล้วก็อิงออนหมดเลยทุกคนอิงออนหมดเลย
ไม่อิงออนอ่ะขายหมวกกันน็อกเหรอ หรือขายสบู่คุณงงแล้วเนี่ย
แคมเปญอ๋อ แคมเปญช่วงนี้
แสดงว่าเราต้องถ่ายรูปคู่กับพี่วินถูกไหมคะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาปฏิบัติภารกิจกันว่า
ค่ะ
วันนี้เราเจอหมวกกันน็อกแล้ว
ใช่
ภาพของเราจะออกมาสวยจึ้งแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยจ้าผู้ทำ
ใครจะเป็นคนถ่าย
แรกมาโอน้อยออกมาโอน้อยออก
โอน้อยออกนะไม่ได้โอน้อยถ่ายนะโอน้อยออกโอน้อยออก
ออก
มา
น้อยออก ออก
เอายิ่งจุก ถ่ายคนแรก
ค่ะ
ออกแพ้คนแรก
ค่ะคนแรกค่ะ
คนแรกนะคะ
ได้ค่ะ
ไป
มา คันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าสีเขียวพอดีหมวกกันน็อก
อย่าโกงนะคะอย่าโกง เขาเริ่มทำแคมเปญแล้วนะ
ไม่เห็นปะเวลาหันหลังอะทำไมข้างหลังเขาโดนรถไถ ไถทอย หัวเหรอมึงดูข้างหลังคอ
เฮ้ยมีจือปาก
แล้วทอย ชี้อะไรอ่ะ ไปนรกค่ะ
ระวังแขนไปโดนพี่เขานะ
ไหลสุดนะ ไหลเขาหลุดนะเอาดีๆนะเหมือนคนถ่วงยกล้อ
สีเข้มมากเลยค่ะ
อันไหนสีเข้ม
อะไร
หัวนมอ่ะ
นั่งแบบนี้ตำรวจจับค่ะ
ลายมากเลยค่ะลายมากเลย
ขาเหรอ อ๋อ
เฮ้ย
โห
ยางหลังแบนแล้วนะ
ระวังเติมลมหน่อยไหมล่ะ
โอ้ย
โอ้ยวินสถานีนี้ใส่เสื้อเขียวไม่ได้ วินสถานีนี้ใส่เสื้อเขียวไม่ได้
โอบไม่มิดแล้วค่ะคนข้างหน้า
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขายัง
หลังหักนะ หลังหักนะ
พี่วินตอบแรงมากเลยอ่ะผมไม่ไหวแล้วผมอุ้มไม่ไหว
ได้
ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่มา สองค่ะ
ได้
พี่
มาเลขสอง เฮ้ย
อะไรทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ต่อตัวเหรอ
อะไรเจียบปลอมๆเหรอ
อ๋อแบบ feel แบบเป็นนางจัดแจงหัวเป็น
โอ้โห
มอไซค์
โอ้ยไม่ได้มา
เขาให้นั่งวินเขาให้ได้ยกนะ
เขาปล่อยให้ลิงมาโมเสกปีนด้วยเหรอ
แต่งตัวเหมือนอัลบั้มโปรโมทอะ
หมายถึงว่าตัวเข้าอัลบั้ม
เอาจริงถ้าอีอาร์ขึ้นขี่เองอะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เลย
อย่าโกงมีคนโกง
มีคนโกงค่ะ เอาดีๆพี่บีมน่ะต้องซื้อยาดมยาดมยาหมอง
อีดอก
วินอุ้มลิง
ว้าว
วินอุ้มลิง
ถ้าอีอาร์ขับเองปุ๊บน่ะก็จะเหมือนมึงเคยเห็นปะลิงขับรถจักรยาน
ที่อยู่ในภาพกิจที่มันปั่นจักรยานโอ้ยจับวางขาเขา
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อันนี้อนาจารไป อนาจารมาก
บ้าอิงออนก็ไม่ให้มึงหรอกอย่างเงี้ย
อิงออนนะคะไม่ใช่สารหล่อลื่น
อิงออนเขาไม่ได้ขายขนู
เฮ้ย
อะไรกันเอาอีก อะไรนะขี่คอ
มีไหลเลยหรอ
อะไรอ่ะอีนี่ต่อตัวเก่งมากเลยอ่ะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ซีเดอร์ซีคอนสแควร์ไอ้ดอก
ทำไมวินคนกลางเขาใส่ถุงมือกันแดดแรงจังวะ
ปอกแขนปอกแขน ใส่ปอกแขนมา
หมวกกันน็อกคนกลางทำไมมันสีแรงจังวะ อาร์ตใส่หมวกกันน็อกหน่อย
ใส่ไม่ได้ติดวิกอีดอก ได้ปะน่ะ
ได้ทำไมจะไม่ได้
อยู่ คนต่อไปใครมึง
ตอนเมื่อกี้ตอนที่บอกว่าพี่อุ้มหนูหน่อยโอ้ได้เลยครับสบายมาก
มึงรู้ยังว่าเขาใส่เฟือกอ่อนแล้วนะ
ไม่แล้วเตยใหม่บอกว่าไง
โหยไม่ไหวแล้วมั้งพี่ โหยไม่ไหวหรอกผมไม่ไหวหรอกผมอุ้มไม่ไหว
อ่ะเรามาดู ชายแท้หนึ่งเดียวในเพจเราว่าจะมีความเป็น วันนี้มีออนท็อปยังไงบ้าง พี่ก็ตะโกนบอกว่า
ชายแท้มันมี
มึงพี่มึงซอยตลกมาก มึงพี่วินตลกมากบอกว่ามาแล้วชายแท้มาแล้ว
เหมือนลิงเลยผมแดงๆอ่ะ
นั่นกูสัตว์ ต้องกัดมัน มันตัดไม่ได้ตอนนี้
รถล้มเหรออีดอกนั่งข้างล่างรถล้มเหรอ
ยิ้มยิ้มยิ้มเท่ยิ้มเท่
ยิ้มเข้ ต้องถาม
โมเดลก็ได้ป่ะ
เป็นอะไรมึงไปกำเบรกเขาทำไมเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นกระเทยค่ะ มันไม่ใช่ผู้ชาย
อ๋อ
เขาทำอะไร
เหงื่อคิ้วไหล เตรียมการมา
ช่างไม่ใช่แบบกันน้ำหรอแบวแบว
ขโมยรถพี่
เขาเป็นในแบบเก่าป่ะ ในเพจเขาอะ
อะไร
รูปเขาสวยหมดเพราะเขาไม่ได้ถ่ายเอง
ไม่ว้าวแรงมากอันนี้ช็อตเลย
รูปเขาสวยหมดแหละอีดอกเพราะตากล้องคืออีมอส
ดีมากรูปสวยมาก
บางหนุ่มบางอีอาร์ตบางกูบาง
ใช่
รูปสวยมากเป็นตากล้องที่มีรูปสวยที่สุดแล้วดูโปรไฟล์แบบอุ๊ย
รูปเยอะที่สุด
หนูพี่จะสอนให้ฟังนะคะตากล้องที่มีรูปสวยไม่ได้แปลว่าถ่ายรูปสวย
มันไม่ได้ถ่ายเอง
เขาจ้างอื่นมาถ่ายค่ะ
เจ้าอื่นมาถ่ายค่ะ
โอ้ยจับหัวเขาเหรอโอ้โหตาม
นวด
ออกสาวมาก
ออกสาวมากรู้เลยกระเทยชัวร์
รู้เลยใส่วิกข้างหลังมันใช่หมด
พี่เขาไม่สงสัยเหรอตอนแรกบอกว่าชายแท้
นางพาดเก่งมาก
พาดมากนางพาด โอ๊ยกูไม่อยากให้ถึงตากูเลย
หล่อมากเลยอะคนถ่ายอะ
อยู่แล้วเหรอ
อยู่แล้วอยู่เหอะอีดอกเวลานางกับเพื่อนนะอีควาย
จะถ่ายแต่วันพรุ่งนี้ไหมล่ะมึงไม่หมด
ขออะไรอีกควายมึงไปขอขึ้นคอนโดเขาแล้วสั่งหาลงมาไหมล่ะ
มึงต้องลุ้นอะไรขนาดนั้นค่ะ
อีดอก
ให้กูเหอะกูไปจากตลาดทุกวัน
เข้าใจไหมว่าคอนเทนต์อะอีดอก
อีนายแบบใหญ่อีควาย
มาต่อค่ะ
อย่าใช้กำลังค่ะอย่าใช้กำลังค่ะอย่าใช้กำลังค่ะ
อย่าข่มขู่วิน
ไอดีมาถ่ายรูปมาเป็นมือปืนวะ
แม่กับคนขับอีกอะ
มี story ว่ะมี story มี story
อย่าบังคับค่ะอย่าบังคับ
เวลาเดินเข้าหาเขาอะอย่ากำมือ
ยังเอาอะไรอ่ะ
ค่ะอย่าขโมยของ
ทำอะไรวะ
จัดแจงเก่งมาก
Y2K Y2K ไม่เขาไม่สั่งลูกนิมิตค่ะเขาขายสบู่ค่ะ
ระวังค่ะไปเจาะยางเขานะ
ใส่ไหมอ่ะ
อุ้ยใส่ด้วยอ่ะ
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกใส่ไม่เข้าว่ะ หมวกกันน็อกใส่ไม่เข้าเหรอ
รัดข้างไม่ได้
ปิดหน้าไปเลยจะสวยมาก สะบัดสะบัดสะบัดหน่อย เป็นหมาเราเชื่อจังเลยอ่ะ ทำอ่ะ เป็นไรปวดคอเหรอ
อ๋อน่าจะให้ภาพแบบว่าเป็นแบบสะบัด
อ๋อเป็นแบบ finale
แค่บิด
เช็คนานขนาดนั้นน่ะไม่น่าได้แล้วมั้ง
เอาดึงผมดีดอก ดึงผมคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวคาไปเคยไหลเขานะไม่จบอีกเหรอไม่จบอีกเหรอถ่ายพวกนี้เลยไหมล่ะ
ผลแรง
แมนมากแมนมากผู้ชายมากถ้าโพสอ่ะ
ผู้ชายผมยาวครับ มองอะไรอ่ะมองอะไรอ่ะมองอะไรอ่ะ
โอ้ยกูได้4 คันค่ะลูก
อุ้ยเวอร์
ดอกว่า
อุ้ยมันมาก
กูได้รถไฟฟ้า4 คันค่ะลูกเนี้ย
เอารถจักรยานไปเลยค่ะ
เอาละค่ะเมื่อกี้เราถ่ายแล้วคนละหนึ่งรูปใช่ไหมแต่เรายังมีลุ้นเพราะเรายังไม่มีรูปแบบว่า
ลูกกลุ่มลูกกลุ่ม
จะได้ชิงกันไปว่าส่งไป5รูปเลยได้ไม่ได้ให้มันรู้ไป
ถ้าไม่ได้เดี่ยวแต่ว่าเราต้องได้
รูปหมู่เรา4 คน
จะเป็นยังไง
จะแซ่บแค่ไหนกับอิงออน photo album มิสเตอร์เช็คมาเทปแอปแห้ค่ะ
แคมเปญยาว
มันยาวไปไหนวะนะ
ไปเจอกันรูปหมู่ของเรา4 คนในอิงออนแรก
เอือดมาก
จบไปแล้วนะคะกับแคมเปญของพวกเรา
เราก็เป็นแค่เพียงแค่หนึ่งแคมเปญ
ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีถึง4แบบกิจกรรม
ใช่
ไม่ว่าใครสะดวกแบบไหน
ทำได้เลย
มีทั้งตอบคำถามมีทั้งลุ้นรับสบู่ฟรีจากพี่วินด้วยนะคะ
ก็ถ่ายรูปกับใบเสร็จ
ใช่ลุ้นโชคต่อเดี๋ยวข้างหลังมันจะมีสแกนให้เรา QR code เข้าไปแบบลุ้นรับสบู่นะคะ
หรือใครแต่งตัวปังๆเนี่ยจะมาถ่ายรูปแบบพวกเรากับพี่วินก็ได้
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เห็นสัญลักษณ์แบบนี้ที่วินมอเตอร์ไซค์นะคะแถวแถวบ้านคุณตามเขตต่างๆแต่งตัวเต็มๆไปขอเขาถ่ายรูปได้นะคะแล้วก็เราสามารถร่วมกิจกรรมได้ในเพจของอิงออนนะคะเราสามารถส่งรูปไปลุ้นรางวัลได้เลยเขาแจกจริงแน่นอนกับรถจักรยานไฟฟ้า10 คันเลยค่ะ นะคะ
ไปแล้วหนึ่ง
วันนี้พวกเรา4 คนก็ส่งรูปไปเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปลุ้นดูว่าพวกเรา
ให้เราหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะนะคะใครสนใจอยากรู้กิจกรรมต่างๆก็อย่าลืมนะคะเพจอิงออนค่ะ
นะคะค่ะและในวันนี้นะคะพวกเราทั้ง4 คนของเจนะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้ววันหลัง
ตัวเป็นตัวเป็นตัวอะไร
เราจะขอตัวไปก่อนเพราะว่าวันหลังถ้าเกิดเรามีกิจกรรมดีๆแคมเปญดีๆก็จะเอามาฝากให้กับทุกคนได้ดูกันนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องของเราเลยค่ะ แบบที่ไม่คาดคิดแบบจะลงตอนไหนก็แล้วแต่จะลง
ก็อย่าลืมนะคะสวยจริงอิงออนผิวสวยเลือกได้ค่ะ
บ๊ายบาย
สวยจริงอิงออนผิวสวยเลือกได้
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ฉันต้องได้จักรยาน
นี่
กูได้อยู่
ต้อง
ได้จักรยาน
ฉันก็ต้องได้จักรยาน
ถ่ายนานขนาดนี้ก็ต้องได้แล้วปะ
อันนี้มาคนเดียว
ไม่ตกรอบค่ะอันนั้นอะ
มาคนเดียวบอก